ครับ
อามาดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะ เรื่องของไอ้ไข่วัดเจดีย์ค่ะ บอกเลยว่าตอนนี้เรียกว่ากระแสไอ้ไข่ fever มากๆ
ครับ
หลายวัดเองนะคะเขาก็มีการอัญเชิญไอ้ไข่นะคะ มาไว้ที่วัดเพื่อให้ประชาชนกราบไหว้สักการะกันนะคะ เอาฤกษ์เอาชัยกัน วันนี้เอยเลยพาไปดูสองที่แล้วกันแต่บอกไว้ก่อนนะคะ ว่าข่าวนี้เนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ทำไมมันมีเรื่องลี้ลับเหรอ
พาไปที่แรกก่อนพี่แบงค์
ครับ
ที่แรกนะคะที่วัดถวิลศิลามงคลอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ที่นี่เขาก็มีรูปแกะสลักไอ้ไข่ทำจากไม้ตะเคียนตั้งอยู่ในวัดนะคะ เป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งซึ่งทุกวันเนี่ยก็จะมีประชาชนมากราบไหว้ขอพรกันอย่างคึกคัก ส่วนใหญ่ก็นิยมมาขอพรกันเรื่องงานเรื่องโชคลาภส่วนเมื่อได้สมปรารถนาแล้วก็จะนำขนมเปี๊ยะขนมบ้าบินนมเปรี้ยวหนังสติ๊กของเล่นต่างๆ และก็ชุดทหารมาถวายด้วยล่ะค่ะ นอกจากนี้ชาวบ้านที่มาขอโชคเนี่ยก็จะเอาแบงค์ยี่สิบของตัวเอง มาแลกกับแบงค์ยี่สิบของไอ้ไข่ที่เหน็บไว้ตรงโจงกระเบนด้วย
ครับ
เอาไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถือว่าเป็นการเป็นเคล็ดน่ะขอให้ถูกโชคถูกลาภถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะส่วนเจ้าอาวาสวัดถวิลมงคลเล่าว่าเดิมทีเนี่ยรูปแกะสลักไอ้ไข่เป็นของวัดศรีวารีน้อยจังหวัดสมุทรปราการทำขึ้นเนื่องในงานฉลองสร้างวิหารหลวงปู่ทวด
อ๋อ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วทางวัดศรีวารีน้อยก็นำมาถวายให้กับวัดถวิลศิลามงคล จากนั้นก็มีชาวบ้านเนี่ยเดินทางมากราบไหว้ขอพร บางคนก็มีการเล่าถึงความอัศจรรย์ที่ได้เจอด้วยนะ
ครับ
จากวัดถวิลศิลามงคลฉะเชิงเทราเราไปที่วัดตะเวทในป่าปลานะคะ อยู่ที่อำเภอสำโรงศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย ที่นี่ค่ะชาวบ้านเขารวมตัวกันจัดขบวนกลองยาว พร้อมกับผ้าป่าแห่มาที่วัดเพื่อถวายให้ไอ้ไข่ค่ะ ก็มีการแห่วนรอบไอ้ไข่สามรอบ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยเขาได้โชคกันยกหมู่บ้านไงก็เลยร่วมทำบุญสร้างศาลาการประเรียนให้กับทางวัดเลยแล้วกัน แต่ว่าระหว่างนั้นมันเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นพี่แบงค์
คือไงครับ
คือคุณสุริพรบริบูรณ์นะคะ เจ้าตัวเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนถึงเวลาแห่เนี่ยตนก็นั่งดูกลองยาวซ้อมเพลงอยู่ใต้ถุนศาลากับชาวบ้านกว่าสิบกว่าคนเนี่ย
ครับ
แล้วก็สังเกตค่ะ ว่ากางเกงของตนเองเนี่ยมันมีรอยเท้าเด็กติดอยู่
เฮ้ย
เออ แบบนี้ทั้งๆที่บริเวณนั้นเนี่ยไม่มีเด็กอยู่ในพื้นที่เลย
อุ้มใครเปล่า อุ้มลูกอุ้มหลานเปล่าแบบเท้าเปื้อนน่ะ
โอ้เขาบอกไม่ใช่ แล้วก่อนหน้านั้นเจ้าตัวก็ยืนยันด้วยว่าก่อนเข้าวัดเนี่ยกางเกงตัวเองสะอาดเอี่ยมแน่นอนไม่มีร่องรอยใดๆ
อัยยะ
เออชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นรอยเท้าที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นของไอ้ไข่แน่นอน
อา
อาจจะมาร่วมดูงานด้วยอะไรแบบนี้
มาเหยียบนี่เหรอเออมากอด อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช
แล้วแบบฝ่าเท้าไอ้ไข่ไปโดน
่ อ่าอาจจะมาร่วมงานด้วยอะไรแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังคุณสุริพรเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกันหน่อยค่ะ
ครับ
กางเกงเราเป็นยังไงบ้างอะ
ก็สะอาดปกติอะค่ะ
เรามาถึงเรามานั่งดูเขาตีกลองยาวตรงไหนอะ
เนี่ยหน้า โอ้ตรงนี้ที่เขาซ้อมกองยาวกันอยู่อะค่ะ
แล้วเรารู้ได้ไงว่ามันมีรอยเท้าคล้ายๆรอยเท้า
ก็เนี่ย ป้าเขาบอกอะค่ะ นั่งดูอยู่ว่ามาได้ไงวะงั้นนะก็ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะรอย
แล้วเราเชื่อว่าเป็นรองเท้าของกุมารไข่ไหม
น่าจะใช่มั้งคะ
อืมแปลกใจไหมอย่างเงี้ย
แปลกใจค่ะ ว่ามาได้ไง
อ่า แล้วรู้สึกยังไงตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ขนลุกหมดเลยค่ะ
ขนลุกหมดเลย
เออมันมาได้ยังไงนะ
เออ มันก็เป็นเรื่องที่อาจจะพิสูจน์ไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์นะมันเป็นความเชื่อจริง
ถ้าเกิดว่าพี่ผู้หญิงคนนี้ถ้ามากับลูกกับหลานตัวเล็กๆอาจจะแบบอุ้มไงแล้วเด็กแบบเท้าเปื้อนก็เหยียบก็น่าจะเป็นไปได้
เออ แต่เขาบอกบริเวณนั้นไม่มีเด็กอืม
เออ หรือว่ายังไงเดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแล้วกันเพื่อความสบายใจ
ให้คุณพี่เข้าไปซักเถอะค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อแล้วกันเออ
<laughs> เอาเป็นความเชื่อนะครับไอ้ไข่อาจจะแบบมาร่วมงานด้วยเห็น่แบบกองยาวเห็นอะไรเด็กก็อยากเต้นนะเออด้วยความซนนะครับอันนี้ย้ำคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ
ใช อา อา ค่ะ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ